Hello and welcome to our Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
We hope that you and your family are doing well today.
เราก็หวังว่าคุณและครอบครัวสบายดีกันนะครับ
Let's study the Word of God for a few minutes.
ให้เรามาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้ากันสักแป๊บหนึ่งนะครับ
And we hope that this will encourage your heart and strengthen your faith.
และเราหวังว่าถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยจะเสริมกำลังให้กับความเชื่อของคุณและทำให้คุณมีกำลังใจนะครับ
You know, one of the greatest revelations in the scriptures is about our covenant with God through Jesus Christ.
การเปิดเผยสำแดงจากพระคัมภีร์ที่บอกกับเราในเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ก็คือการที่เราได้มีพันธสัญญากับพระเจ้าโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์
You know, this life that we have
ชีวิตที่เรามีอยู่ในทุกวันนี้
definitely is filled with challenges.
ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ มันก็เต็มไปด้วยปัญหามากมาย
You know, we're not gonna walk smoothly in the plan of God
เราไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตตามแผนการของพระเจ้าได้อย่างราบรื่นเสมอไป หรอกนะครับ
because there will be challenges.
เพราะยังไงมันก็จะมีอุปสรรคความน่าท้าทายเกิด ขึ้น
But the great thing is we can always overcome and experience the plan of God.
แต่สิ่งที่ดีกว่านั้นก็คือเราสามารถที่จะเอาชนะทุกอุปสรรคได้และจะทำให้เราสามารถได้รับประสบการณ์กับแผนการของพระเจ้านะครับ
And one of the keys that helps us to overcome
กุญแจอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้เราสามารถเอาชนะได้
is to always know that we have a covenant with God.
คือการที่เราต้องรู้อยู่เสมอนะคะว่าเราเองมีพันธสัญญากับพระเจ้า
Because when we face challenges in our lives,
เพราะเมื่อเราเจอกับปัญหาต่างๆในชีวิตของเรา
it's about where we put our confidence in.
มันก็จะขึ้นอยู่กับว่าเรามีความมั่นใจในอะไรหรือกับใคร
And when we develop confidence in the covenant we have with God,
และเมื่อเราได้พัฒนาความมั่นใจที่เรามีในพันธสัญญาของเรากับ พระเจ้า
you know, we can overcome giants that stand in front of us.
เราก็สามารถจะเอาชนะยักษ์ใหญ่ที่มันยืนขวางหน้าเราได้นะครับ
Just like David did in the Old Testament.
เหมือนกันกับที่ดาวิดเองได้ทำในพันธสัญญาเดิม
So I know this story is familiar to many Christians.
ผมก็รู้นะครับว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นที่รู้จักกันดีในสังคมของ Christian
But let's look at it, at it again,
แต่อยากจะให้เรามาดูด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะ ครับ
because it's really a powerful story.
เพราะเป็นเรื่องราวที่มีพลังมาก
And it's really talking about being mindful of our covenant with God.
แล้วในเรื่องนี้เองนะครับ ก็พูดถึงการที่เราควรจะมีจิตสำนึกเกี่ยวกับพันธสัญญาที่เรามีกับพระเจ้าไว้เสมอ
Well, we know the story already,
เราก็รู้เรื่องราวนี้กันดีแล้วนะครับ
that Israel and Philistines, they were at war.
ว่าชาวอิสราเอลกับชาวฟิลิสเตียเนี่ยเขาทำสงครามกัน
You know, Israel had enemies all around them.
เพราะว่าอิสราเอลเองก็มีศัตรูที่อยู่รอบตัว
And these enemies will always come to attack them and to just destroy them.
และศัตรูเหล่านี้ก็พยายามที่จะเข้ามาโจมตีเขาและอยากจะทำลายเขา
Because the devil does not like Israel.
เพราะมารเองมันไม่ชอบอิสราเอลนะครับ
Because the devil knew
เพราะมารมันรู้ ดี
that it was through the nation of Israel
ว่าโดยผ่านทางประเทศของอิสราเอล
that God would carry out his plan in the earth.
พระเจ้าก็จะทำให้แผนการของพระองค์สำหรับโลกใบนี้สำเร็จลง
And so at this time also they were at war.
และในช่วงเวลานี้เองเขาก็ได้ต่อสู้กัน
And every single day there was this big giant called Goliath, who was, you know, uh, threatening them.
และทุกๆวันนะครับก็มีทหารคนหนึ่งซึ่งตัวใหญ่เหมือนยักษ์เลยนะครับชื่อว่าโกลิอัทเนี่ยมายืนท้าทายมาข่มขู่ทหารของอิสราเอล
You know, he was a mighty warrior.
เขาเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ เลยนะครับ
He was big in size.
แล้วตัวก็ใหญ่โตมโหฬารเหลือ เกิน
And all the armies of Israel were fearful of him.
แล้วกองทัพอิสราเอลทุกคนก็รู้สึกกลัวเขา
And so he was threatening them, tormenting them for days.
แล้วโกลิอัทเองเนี่ยก็มาพยายามข่มขู่มาพยายามที่จะแบบว่าท้าทายพวกเขาเนี่ยทุกๆวัน
And so anyway, David shows up there to give bread to his brothers.
แล้วใน ในที่สุดนะครับมีวันหนึ่งเนี่ยดาวิดก็มาที่สนามรบตรงนี้เพื่อจะนำอาหารหรือขนมปังมาให้กับพี่ชายของ เขา
And David, David hears the threats of the giant.
แล้วดาวิดได้ยินเสียงข่มขู่ที่มาจากโกลิอัทนะครับ
And instead of being filled with fear,
แทนที่ดาวิดเองจะเต็มไปด้วยความรู้สึกกลัว
David was filled with boldness and confidence and faith.
ดาวิดกลับเต็มไปด้วยความเชื่อความมั่นใจ
And so he volunteered to fight with the giant.
เขาก็เลยอาสานะครับที่จะไปต่อสู้กับยักษ์ใหญ่นี่ เอง
You know, he told the king, I'll, I'll go and fight this Goliath.
เขาก็ไปบอกกับกษัตริย์ว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเราขอไปต่อสู้กับโกลิอัทนี่เอง
And nobody believed that he, he can fight.
แล้วก็ไม่มีใครเชื่อนะครับว่าดาวิดสามารถที่จะไปต่อสู้ได้
No one had confidence that anybody could defeat this Goliath.
ไม่มีใครสักคนหนึ่งที่มั่นใจว่าจะมีทหารของอิสราเอลเนี่ยไปสู้รบแล้วก็ชนะโกลิอัท
But David was very confident.
แต่ดาวิดเองมั่นใจมากๆ
And there is a reason why he was so bold and confident.
และมันก็มีเหตุผลนะครับว่าทำไมเขาถึงกล้าและมั่นใจขนาดนี้
It was because he was mindful of the covenant that Israel had with God.
เพราะว่าดาวิดเองเนี่ยเต็มไปด้วยความความรู้สึกและก็ความเข้าใจเกี่ยวกับพันธสัญญาที่เขามีกับ พระเจ้า
The key is that David knew his covenant with God.
คือดาวิดมีจิตสำนึกอยู่เสมอว่าเขาเองมีพันธสัญญากับพระเจ้า
And that's why he was bold.
เขาก็เลยมีความกล้านะ ครับ
So let's read a portion here.
ให้เรามาอ่านกันในส่วนตรงนี้นะครับ
In First Samuel seventeen,
ในหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเจ็ดนะครับ
forty-five to forty-seven.
ข้อสี่สิบห้าถึงข้อสี่สิบเจ็ด
Now, this, this is Jesus. Uh, sorry, this is David speaking to, uh, to the giant.
ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดาวิดเองได้พูดกับยักษ์นะครับ
You come to me with sword, a spear, and javelin, but I come to you in the name of the Lord of uh, heaven's armies, the God of the armies of Israel, whom you defied.
และดาวิดก็พูดกับคนฟิลิสเตียคนนั้นว่าท่านมาหาข้าพเจ้าด้วยดาบด้วยหอกและด้วยหอกซัดแต่ข้าพเจ้ามาหาท่านในพระนามแห่งพระเจ้าจอมโยธา
You see, the very words of David shows that he, he is mindful of the covenant.
เห็นไหมคะว่าคำพูดของดาวิดเนี่ยทำให้เรารู้เลยว่าเขาเองมีจิตสำนึกถึงพันธสัญญานี้อยู่ เสมอ
And he knew that because of this covenant, God was on the side of Israel. God was on his side.
และเขารู้ว่าเป็นเพราะพันธสัญญานี้พระเจ้าจึงได้อยู่ฝ่ายอิสราเอลได้อยู่ฝ่ายเขาเสมอ
So instead of being intimidated by the giant,
แทนที่เขาจะไปรู้สึกขลาดกลัวด้วยความ ท้าทายของโกลิอัท
He was filled with courage because of the covenant.
แต่เขากลับเต็มไปด้วยความกล้าหาญนะครับเต็มไปด้วยความมั่นใจเพราะว่าพันธสัญญา นี้
You know, it is so important for us to remember the covenant all the time.
มันก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับเราที่เราต้องมีจิตสำนึกถึงพันธสัญญานี้ไว้เสมอ
You know, this covenant we have with God through Jesus
พันธสัญญาที่เรามีกับพระเจ้าโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์นะครับ
says that He will protect us.
ในพันธสัญญานี้บอกว่าพระองค์จะเป็นผู้ที่คอยปกป้อง เรา
He will never leave us.
และพระองค์ไม่มีวันจะจากเรา ไป
And He will bless us.
พระองค์จะอวยพรเรา
He will provide for us.
พระองค์จะจัดเตรียมให้กับ เรา
You know, these are all part of the covenant blessing we have.
เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือพระพรที่อยู่ในพันธสัญญาของ เรา
But many times we forget.
แต่ว่าหลายๆครั้งเราอาจจะลืม ไป
And when we forget, instead of faith working, fear works in our hearts.
แต่เมื่อเราลืมนะครับแทนที่ความเชื่อจะทำงานเนี่ยมันจะกลับกลายเป็นความกลัวที่ทำงานในจิตใจของเรา แทน
See, the armies of Israel had the same covenant like David.
กองทัพของอิสราเอลก็มีพันธสัญญากับพระเจ้าเหมือนกันกับดาวิด
But, but the only difference
แต่สิ่งที่แตกต่างก็ คือ
was that they forgot the covenant and David remembered the covenant.
พวกทหารอิสราเอลเนี่ยลืมเรื่องของพันธสัญญานี้ไปซึ่งต่างจากดาวิดดาวิดเนี่ยจดจำถึงพันธสัญญานี้ได้เสมอ
So David says to Goliath,
ดาวิดจึงได้พูดกับโกลิอัทนะ ครับ
you know, you come to me with all these natural weapons,
คือท่านเนี่ยมาต่อสู้กับเราด้วยอาวุธทางฝ่ายธรรมชาติทุกอย่างเลย
but I come to you in the name of the Lord.
แต่วันวันนี้เนี่ยเรามาหาท่านในพระนามแห่งพระเจ้า จอมโยธา
So straight, so straight away we know that David's confidence was not in his weapons or his physical strength or his experience.
จากประโยคตัวนี้ทำให้เรารู้นะคะว่าความมั่นใจหรือความกล้าหาญของดาวิดไม่ได้มาจากอาวุธที่เขามีหรือประสบการณ์หรือว่าสิ่งที่อยู่ในฝ่ายธรรมชาติเลย
It was just based on the covenant he had with God.
แต่ทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของพันธสัญญาที่เขามีกับ พระเจ้า
And notice he declares victory before even the fight begins.
และเขาก็ประกาศถึงชัยชนะที่จะเกิดขึ้นกับเขาก่อนการเริ่มต่อสู้จะเริ่มต้นด้วยซ้ำในข้อที่สี่สิบหกนะ
In verse forty-six,
ครับ
it says, today the Lord will conquer you, and I will kill you and cut off your head, and then I will give the dead bodies of your men to the birds and wild animals, and the whole world will know there is a God in Israel.
ในวันนี้พระเจ้าจะทรงมอบท่านไว้ในมือข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะประหารท่านและตัดศีรษะของท่านเสียและในวันนี้ข้าพเจ้าจะให้ศพของกองทัพฟิลิสเตียแก่นกในอากาศและแก่สัตว์ป่าเพื่อทั้งพิภพนี้จะทราบว่ามีพระเจ้าพระองค์หนึ่งในอิสราเอล
Now notice what he says in the beginning.
ให้เราดูนะคะว่าตอนเริ่มต้นเขาพูดว่ายังไง
He says, today the Lord will conquer you.
บอกในวันนี้พระเจ้าจะทรงมอบท่านไว้ในมือของข้าพเจ้า
The Lord will conquer you.
วันนี้พระเจ้าจะทรงพิชิตท่าน
See, his confidence was in God being with him.
เห็นไหมคะว่าความมั่นใจของเขาคือการที่พระเจ้าอยู่กับเขา
And the Lord fighting on his behalf.
และพระเจ้าเองเป็นผู้ต่อสู้แทนเขา
And in verse forty-seven, it says, and everyone assembled here will know that the Lord rescues his people, but not with sword and spear. Spear. This is the Lord's battle, and he will give you to us.
และชุมนุมชนนี้ทั้งสิ้นจะทราบว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงช่วยด้วยดาบหรือด้วยหอก เพราะว่าการรบครั้งนี้เป็นของพระเจ้า พระองค์จะทรงมอบท่านไว้ในมือของเราทั้งหลาย
Now, if you read the words of David, it's, it's amazing the courage and the boldness he was displaying here.
ถ้าคุณอ่านจากคำพูดของดาวิดนะครับ ในตรงนี้คุณจะเห็นว่าเขามีความกล้าหาญมีความมั่นใจมากๆจริงๆ
And like I said, there's only one key here.
อย่างที่ผมพูดเอาไว้แล้วนะคะว่ามันมีกุญแจเดียวจริงๆ
It is David's faith in the covenant, David's consciousness of the covenant.
คือการที่ดาวิดเองมีความเชื่อมีความมั่นใจในพันธสัญญานี้
You know, you may never have to stand before Goliath like he did.
คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องไปยืนอยู่ต่อหน้าโกลิอัทเหมือนที่ดาวิดเป็น
But there, you will face challenges in life.
แต่ว่าคุณก็คงจะต้องเจอกับปัญหาในชีวิตแหละ
Whether it's sickness,
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเจ็บป่วย
whether it's relationship,
หรือความสัมพันธ์
whether it's financial,
หรือการเงิน
uh, whatever it is.
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม
And uh, the key to victory
กุญแจสำหรับชัยชนะ
is to remember the covenant.
คือการที่คุณจำเป็นจะต้องระลึกถึงพันธสัญญานี้ไว้เสมอ
In fact, the great thing is this,
คุณรู้ไหมครับว่าสิ่งที่ดีที่สุด คือ
that you have a better covenant than David did.
คุณทุกวันนี้มีพันธสัญญาที่ดีกว่าดาวิดนะครับ
You know, the Bible says a new covenant is better with, uh, better with better promises.
เพราะว่าพระคัมภีร์บอกเราว่าพันธสัญญาใหม่นั้นก็เป็นพันธสัญญาที่ดีกว่า เป็นพันธสัญญาที่ประเสริฐกว่า
And so in all the challenges of life,
ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตนะครับ
always remember the covenant.
ให้คุณระลึกถึงเรื่องของพันธสัญญานี้ไว้เสมอ
Always remember the blessings of the covenant and the promises of the covenant you have.
ให้คุณระลึกถึงพระพรนะครับที่เกิดขึ้นจากพันธสัญญาที่คุณมี
Uh, because I have a covenant with God through Jesus Christ,
เป็นเพราะฉันเองได้มีพันธสัญญากับพระเจ้าโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์
I have God's protection.
ฉันจึงมีการปกป้องของ พระเจ้า
I have God's provision.
ฉันจึงได้รับการจัดเตรียมจาก พระเจ้า
I have God's healing power.
ฉันมีพลังในการรักษาโรคของพระเจ้า
I have God's favor.
ฉันมีความโปรดปรานของ พระเจ้า
You see, when you declare and are conscious of this,
เมื่อคุณประกาศและคุณก็มีจิตสำนึกมั่นใจแบบ นี้
you know, there will be boldness, there will be courage in the face of mighty challenges.
มันจะมีความกล้าหาญ มันจะมีความมั่นใจเกิดขึ้นในทุกปัญหาหรือความน่าท้าทายของชีวิต
And so I want to encourage you with this,
ผมเองก็อยากจะหนุนใจคุณด้วยสิ่งนี้นะครับ
that you are a covenant person.
ว่าคุณเป็นผู้ที่มีพันธสัญญากับพระเจ้า
You are not alone.
คุณไม่ได้อยู่ตามลำพังโดดเดี่ยวเดียว ดาย
Whatever battle you're facing,
ไม่ว่าคุณกำลังเผชิญกับปัญหาหรือสงครามใดก็ตาม
it is the Lord's battle.
ให้คุณรู้เลยว่าก็เป็นปัญหาและเป็นสงครามของพระเจ้าด้วยเช่น กัน
And even before you see the answer
ก่อนที่คุณจะเห็นคำตอบเกิดขึ้น
or the victory,
หรือชัยชนะ
start declaring like David did.
ให้คุณเริ่มประกาศออกมาเหมือนที่ดาวิดทำ
Notice David declared victory even before the fight began.
เห็นไหมคะว่าดาวิดเองประกาศถึงชัยชนะที่เขาจะได้รับก่อนการต่อสู้ด้วยซ้ำเพราะดาวิดเองมั่นใจ
Because David was sure. Why? Because of the covenant.
เป็นเพราะเรื่องของพันธ สัญญา
He was sure that the Lord will fight this battle.
เขาแน่ใจมากเลยว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ต่อสู้ในการสงครามครั้งนี้
You know, some of us are afraid to uh, talk positive things about the future.
เราหลายๆคนอาจจะรู้สึกกลัวหรือว่าไม่กล้าพูดถึงสิ่งดีๆในอนาคต
But if you understand the covenant,
แต่ถ้าคุณเข้าใจเรื่องของพันธสัญญา
if you understand the faithfulness of God,
ถ้าคุณเข้าใจเรื่องของความซื่อสัตย์ของ พระเจ้า
you can boldly declare victory and answer before you see it.
คุณจะสามารถกล้าประกาศถึงชัยชนะหรือคำตอบที่ว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแบบนี้ก่อนที่คุณจะเห็นด้วยซ้ำวันนี้อยากจะให้คุณเนี่ยจำไว้นะครับ
So today, remember, you have a covenant with God.
ว่าคุณเองมีพันธสัญญากับพระเจ้า
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, I thank you
พระบิดาลูกขอบคุณ พระองค์
that through the blood of Jesus,
ที่โดยผ่านทางพระโลหิตของพระเยซู
I have a covenant with you.
ลูกจึงมีพันธสัญญาร่วมกันกับพระองค์
Today I receive
วันนี้ลูกขอรับ
all the benefits of this covenant.
ผลประโยชน์ทั้งสิ้นที่เกิดจากพันธสัญญา นี้
And I speak to all the challenges in front of me
และลูกเองขอสั่งทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิต
that the Lord is fighting my battles.
ว่าพระเจ้ากำลังต่อสู้ในสงครามนั้นแทนลูก
And I declare victory
และลูกประกาศถึงชัยชนะ
before I feel it or before I see it.
ก่อนที่ลูกจะเห็นหรือว่ารู้สึก
Lord, I give you all the glory
พระเจ้าลูกถวายเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์
in Jesus' name.
ในพระนามพระเยซู
Amen.
เอเมน
Well, thank you so much for joining us.
ขอบคุณมากนะครับที่วันนี้มาศึกษาพระคัมภีร์กับ เรา
Think about the covenant all day long
วันนี้อยากจะให้คุณได้คิดถึงพันธสัญญานี้ตลอดทั้งวันเลยนะครับ
and be blessed.
และขอให้คุณได้รับพระพรนะครับ
It is our passion to see you walk in victory.
เป็นความมุ่งมั่นและปรารถนาในใจของเราที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะนะ ครับ
The victory that Jesus has paid for you at the cross.
เป็นชัยชนะที่พระเยซูคริสต์ได้จ่ายชดใช้ให้กับคุณที่กางเขน
And to see you walk in the purpose that God has created you for.
แล้วการที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ที่พระเจ้าสร้างคุณขึ้นมา
And you can do that through the revelation of the Word of God.
แล้วคุณเองสามารถจะทำได้โดยการเปิดเผยความจริงที่มาจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And that's the reason we make our teachings available to you.
และนี่คือเหตุผลเองที่เราได้จัดเตรียมคำเทศนาดีๆไว้ให้กับทุกๆคน
So please subscribe to our channel.
ก็อย่าลืมที่จะกด subscribe ในช่อง YouTube ของเรานะครับ
And don't forget to click the bell icon
และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ครับ
so that you can be notified when we have new sermons.
เพื่อคุณจะไม่พลาดคำเทศนาดีๆนะ ครับ
So take advantage of these teachings
ยังไงก็อยากจะให้เราได้ฉวยประโยชน์จากคำสอนเหล่านี้นะครับ
and experience all that God has for you.
เพื่อคุณเองจะได้รับประสบการณ์กับทุกอย่างที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ